โอเคครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกๆคนนะครับ ก็สำหรับคลิปวิดีโอในวันนี้เนี่ย ผมก็จะมาสอนเพื่อนๆนะครับ หาเงินเข้า wallet แบบฟรีๆนะครับ จากแอปเกมบนมือถือนะครับผม ก่อนอื่นเลยเนี่ย เดี๋ยวผมจะพามาดูนะครับ บันทึกการแลกเงินของผมนะครับ ล่าสุดเนี่ย ผมก็ได้แลกบัตรทรู หนึ่งพัน บาทไปนะครับ เดี๋ยวเราจะมาทำการเติมให้เพื่อนๆได้ดูกันเลยนะครับผมว่าแอปเกมเกมนี้เนี่ยสามารถหาบัตรทรูได้จริงนะครับผมสามารถเติมได้จริงนะครับ ก็วิธีการเนาะหลังจากที่เพื่อนๆแลกไปเนี่ยเขาก็จะส่งเป็นรหัสบัตรทรูมาให้แบบนี้นะครับผมผมก็จะกดคัดลอกไปเลยนะครับ แล้วผมก็จะเข้าไปที่แอป True Money Wallet ของผมนะครับ แล้วก็ทำการเติมเงินนะครับผม อ่ะโอเคครับ ก็หลังจากที่เราเข้ามาที่แอป True Money Wallet ของเรานะครับ ก็ให้เราทำการกดที่เติมเงินเข้าบัญชีเลยนะครับ เลื่อนลงมาด้านล่างครับ เห็นคำว่าบัตรเติมเงิน True Money นะครับ กดเข้ามาครับ จากนั้นเนี่ยเราก็ทำการนำรหัสบัตรที่เราได้ทำการคัดลอกไว้นะครับ มาวาง จากนั้นกดถัดไป แล้วก็กดยืนยันครับผม อ่ะรอระบบดำเนินการสักครู่นะครับ โอเค เรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้เนี่ยผมก็ได้ทำการใช้บัตรทรู หนึ่งพัน บาทเติมเข้ามานะครับ ก็โดนหักค่าธรรมเนียมไป ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ถือว่าค่าธรรมเนียมค่อนข้างที่จะโหดอยู่นะครับ โดนหักไป สองร้อยห้าสิบ บาทนะครับ ได้รับจริงอยู่ที่ เจ็ดร้อยห้าสิบ บาทนั่นเองนะครับ ก็ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะครับที่สนใจนะครับ อยากหาเงินเข้า True Wallet แบบฟรีๆแบบนี้เนี่ย ก็สามารถรับชมคลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับผม เดี๋ยวผมจะสอนหาเงินเข้า True Wallet นะครับผมว่ามีวิธีการอย่างไรบ้างนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปดูกันเนาะ อ่ะนะครับผมแล้วก็สำหรับแอปพลิเคชันเกมนะครับที่ผมได้ทำการแลกบัตร True Money ไปเนี่ยก็เป็นแอปพลิเคชันที่มีชื่อว่า Happy Dummy นั่นเองนะครับ เป็นแอปพลิเคชันเล่นไพ่บนมือถือนะครับผมสามารถดาวน์โหลดเล่นได้ฟรีนะครับ ทั้งระบบปฏิบัติการ iOS แล้วก็ Android เลยนะครับผม แล้วก็สำหรับแอปเกมเกมนี้เนี่ยสามารถเล่นโดยที่เราเนี่ยไม่ต้องทำการลงทุนเลยนะครับ เล่นฟรีทุกอย่างเลยเนาะ ก็ถ้าเพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่รู้จักนะครับ สามารถลองไปดาวน์โหลดมาเล่นกันได้นะครับ ก็หลังจากที่ดาวน์โหลดมาแล้วเนี่ยก็ให้เพื่อนๆเลือกช่องทางในการล็อกอินเข้าไปเล่นเกมนะครับ โดยช่องทางในการล็อกอินของเกมเกมนี้เนี่ยเขาก็จะมีช่องทางให้ล็อกอินอยู่ สาม ช่องทางนะครับ ก็จะเป็น ไลน์ Facebook แล้วก็ Google นะครับ อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับความสะดวกของเพื่อนๆเลยนะครับ ส่วนตัวผมเนี่ยก็ จะล็อกอินผ่านทางบัญชี Google นะครับ ก็เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในเกมกันนะครับ ว่ามีวิธีในการหา coin ไปแลกของรางวัลเนี่ยมันต้องทำอย่างไรบ้างนะครับอ่ะโอเคครับ ก็ตอนนี้เรามาอยู่ข้างในเกมแล้วนะครับ ผมก็จะอธิบายนิดนึงแล้วกันนะครับผมว่าสิ่งที่เราจะสามารถนำไปแลกเป็นบัตรทรูได้นะครับ ก็จะเป็นในส่วนของเหรียญ coin อันนี้ นะครับอ่าซึ่งเหรียญ coin อันนี้เนี่ยถ้าเราเก็บสะสมได้ตั้งแต่ สามพัน เหรียญขึ้นไปเนี่ยเราสามารถไปแลกเป็นค่าโทรได้ สามสิบ บาทนะครับ หรือว่าใครที่ใจเย็นหน่อยเนี่ยก็เก็บสะสมขึ้นไปอีกเป็น หนึ่งหมื่นห้าพัน เหรียญเนี่ยก็จะไปแลกเป็นบัตรทรูได้หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนั่นเองนะครับเหรียญอันนี้เนี่ย หนึ่งหมื่น เหรียญก็มีมูลค่าเป็นเงินจริงเท่ากับ หนึ่งร้อย บาทนะครับอ่าแล้วก็วิธีในการหาเหรียญเนี่ยทำอย่างไรนะครับ อย่างแรกเลยนะครับ หลังจากที่เพื่อนๆเนี่ยทำการสมัครเข้ามานะครับ ให้เพื่อนๆเนี่ยกดมาตรงคำว่าเชิญนะครับ ตรงนี้นะ หลังจากที่กดเข้ามานะครับ ก็จะมีเป็นช่องนะครับ สีเขียวๆนะครับ ให้เรากรอกรหัสเชิญเนาะ ก็เพื่อนๆทำการกรอกรหัสเชิญที่ผมได้ขึ้นไว้ที่ด้านล่างคลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับ หลังจากที่กรอกแล้วเนี่ยเราก็จะได้รับคอยทันทีเลย สามร้อย คอยนะครับเอ่อหรือถ้าเพื่อนๆมีเป็นรหัสเชิญของคนอื่นเนี่ยก็สามารถใส่ได้เช่นเดียวกันนะครับ แต่ถ้าไม่มีเนี่ยก็ใส่เป็นของผมก็ได้นะครับ ใครที่ใส่ของผมเนี่ยผมก็ขอบคุณมากๆเลยนะครับผม แล้วก็นะครับสำหรับเกมเกมนี้เนี่ยเขาจะมีนะครับศูนย์รวมภารกิจนะครับ ด้านบนขวาตรงนี้นะ ก็นะครับถ้าใครทำภารกิจรายวันรายสัปดาห์เนี่ยครบตามจำนวนนะครับ เขาก็จะแจกคอยด้วยนะครับผมนี่นะครับก็จะเป็นรายละเอียดต่างๆในการทำภารกิจนะครับ เพื่อนๆก็สามารถมาไล่อ่านไล่ทำกันได้นะครับ โดยวิธีการทำเนี่ยเพื่อนๆก็แค่จิ้มตรงปุ่มที่มันเขียนว่าไปนะครับ ก็จะเป็นการไปทำในแต่ละภารกิจนั้นๆนะครับ ก็ถ้าทำครบเนี่ยมันจะมีเป็นรางวัลโบนัสให้ด้วยนะครับ ยังไงก็ลองมาทำกันดูนะครับสำหรับภารกิจเนาะ อ่ะแล้วก็ในส่วนต่อไปนะครับ จะเป็นในส่วนของการหาคอยนะครับ จากการเล่นไพ่นั่นเองนะครับ วิธีการนะครับ ให้เราทำการกดเข้ามาตรงคำว่าทัวร์นาเมนต์ตรงนี้นะครับ ที่เป็นรูปเหรียญรางวัลนะครับ หลังจากกดเข้ามาเราก็กดคำว่าแข่งแข่ง นะครับผมอ่ามันก็จะมีอยู่หลากหลายหมวดหมู่เลยนะครับ ให้เลือกเล่นกันเนาะอ่าให้เพื่อนๆเลื่อนมานะครับ แล้วก็เลือกตรงที่มันเขียนว่าคอยจำนวนมากนะครับ ก็สำหรับการแข่งนะครับในแต่ละครั้งเนี่ยเราก็จะต้องลงทะเบียนโดยการใช้เพชรนะครับ เพชรเนี่ยหาง่ายนะครับ ไม่ได้หายากเลยเนาะ จากการล็อกอินหรือว่าการแชร์นะครับ ก็ได้เพชรแล้วนะครับอ่าก็ตรงนี้เนี่ยถ้าเพื่อนๆเป็นผู้ชนะในรอบนั้นๆเนี่ยเพื่อนๆก็จะได้รับคอยไปนะครับอ่าอย่างอันแรกเนี่ยก็จะได้รับไปทันที หนึ่งพัน คอยนะครับ เข้าบัญชีเลยเนาะ ถ้าเพื่อนๆชนะนะครับ หนึ่งพัน คอยเนี่ยก็จะมีมูลค่าเท่ากับ สิบ บาทนะครับ อันล่างเนี่ย สามพัน คอยก็จะมีมูลค่าเท่ากับ สามสิบ บาทนั่นเองนะครับ แล้วก็จะมีหมวดอื่นๆให้เล่นด้วยนะครับผมอ่าอย่างหมวดอื่นๆเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของการหาทองนะครับ หาตั๋ว เพื่อนๆก็สามารถมาเลื่อนดูได้นะครับ ว่าอยากเล่นอันไหนนะครับอ่านี่อย่างอันนี้นะครับ ก็จะมี อันนี้นะครับ แจกคอยค่อนข้างที่จะเยอะมากเลยนะครับ สองหมื่น คอย ตีเป็นมูลค่าเท่ากับ สองร้อย บาทเลยนะ ถ้าเพื่อนๆชนะทัวร์นาเมนต์นี้นะครับ เพื่อนๆได้รับทันที สองร้อย บาทนะครับนำไปแลกเป็นบัตรทรูมันนี่ หนึ่งร้อยห้าสิบ ได้หนึ่งใบเลยนะครับ ลองกดเข้ามาเล่นกันดูนะครับผม ในทัวร์นาเมนต์นะ ก็จะมีกิจกรรมเยอะแยะมากมายเลยนะครับ ให้เลือกเล่นกันนะครับผม อ่ะนะครับผมแล้วก็อีกหนึ่งส่วนนะครับที่ผมอยากจะแนะนำนะครับเป็นในส่วนของอันนี้เลยนะครับก็จะเป็นทัวร์นาเมนต์ใหญ่นะครับของทางแอป Happy Dummy นะครับเดี๋ยวเราลองกดเข้ามาดูกันนะครับในส่วนของตรงนี้เนาะ อ่าในนี้นะครับก็จะเป็นการแข่งทัวร์นาเมนต์นะครับซึ่งของรางวัลในนี้เนี่ยถือว่าค่อนข้างที่จะมีมูลค่าค่อนข้างที่จะสูงมากๆเลยนะครับอย่างอันแรกเนี่ยก็จะเป็น สร้อยนะครับสร้อยคอทองคำนะครับผมก็จะมีคนลงทะเบียนเนี่ยเยอะนะครับตามของรางวัลเลยเนาะเพราะว่ามันเป็นของรางวัลที่มีมูลค่าสูงนะครับคนลงทะเบียนหรือว่าคนแข่งขันกันเนี่ยก็สูงตามมาด้วยนะครับผมแล้วก็อันที่สองเนี่ยจะเป็นคอยจำนวน สองหมื่น คอยนะครับมีมูลค่าเท่ากับสองร้อยบาทนะครับอ่าอันที่สามก็จะเป็นเครื่องประดับทองคำ นะครับผมก็มีคนลงทะเบียนหนึ่งร้อยสี่สิบกว่าคนเนาะอ่าอันที่สี่ก็เป็นคอย สามหมื่น คอยนะครับผมก็ตีเป็นเงินสามร้อยบาทนะครับอ่าในหมวดอันนี้เนี่ยก็อยากให้เพื่อนลองมาเล่นกันดูนะครับมาลองเสี่ยงโชคมาลองฝึกมาลองแข่งกันดูนะครับเผื่อเพื่อนๆเป็นผู้โชคดีในนี้เนี่ยเพื่อนๆก็จะได้รับของรางวัลในนี้เลยนะครับถือเป็นของรางวัลที่มีมูลค่าสูงนะครับยังไงก็ฝากหมวดนี้ไว้ด้วยเนาะซึ่งการลงทะเบียนเนี่ยก็ใช้แค่เพชรบางอันเนี่ยศูนย์เพชรก็สามารถลงทะเบียนได้นะครับลองมาสมัครลองมาเล่นกันดูนะครับในส่วนของ หมวดทัวร์นาเมนต์อันนี้นะครับผมโอเคครับก็สำหรับ แอป Happy Dummy เนาะผมก็นำมาแนะนำเพียงเท่านี้นะครับผมสำหรับคนไหนนะครับที่สนใจอยากลองเล่นนะครับอยากหารายได้เสริมนะครับผมเข้าบัญชี True Money Wallet แบบฟรีๆเนาะโดยไม่ต้องลงทุนเนี่ยก็สามารถลองดาวน์โหลดไปเล่นกันดูได้เลยนะครับเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์สมัครหรือว่าลิงก์ดาวน์โหลดไว้ให้ที่ใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับหลังจากที่ดาวน์โหลดไปแล้วนะครับรบกวนนะครับกรอกรหัสโค้ดให้กับผมด้วยเนาะ เงินที่ผมได้มาจากแอปแอปนี้เนี่ยผมก็จะนำมาสร้างเป็นซองอั่งเปานะครับแจกเพื่อนๆกลับไปนั่นเองนะครับยังไงก็ฝากรบกวนกรอกรหัสโค้ดให้ผมด้วยนะครับ โอเคครับสำหรับคลิปวิดีโอในวันนี้นะครับผมก็ต้องขอตัวลาไปแต่เพียงเท่านี้เนาะถ้าเพื่อนๆชอบนะครับอย่าลืมกดไลค์นะครับกด Subscribe นะครับเป็นกำลังใจให้ช่องของผมในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับผมแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ